มาครับเพื่อนๆกับ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบสอง และที่สำคัญเพื่อนครับ คันนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพื่อนๆราคาผมคาดว่าน่าจะอยู่ประมาณ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะเพื่อนนะอ่ะมาดูครับว่าน่าซื้อขนาดไหน เจ็ดหกสี่เจ็ด ครับเพื่อนๆดู คานเดิมๆผมให้ดูเลยนี่น็อตเดิม ฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะเพื่อนๆดูเครื่องยนต์ครับ แล้วฟังเสียงเครื่องครับ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แบตเตอรี่ใช้ยาวๆ แก้มขวาครับโคตรเดิม ดูซุ้มล้อครับเพื่อนๆ ดูซีลครับ เพื่อนๆครับ มันจะเป็นป้ายแดงแล้วครับ สภาพแบบนี้ ใครซื้อได้ซื้อนะ ผมว่าน่าจะอยู่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน แหละเพื่อน เป็นอีกหนึ่งคันที่เพิ่งมีราคาแบบยังไม่เป็นทางการนะเพื่อนนะ แล้วก็ในส่วนของรถคันนี้ผมเพิ่งเบิกกุญแจได้ อ่ะ มา ยางเป็นดีสโตนนะเพื่อนนะ โอ้ยางใช้ได้อีกยาวๆเลยเพื่อน นิ่มๆเลยครับ โคตรสวยเพื่อนคันนี้ โอ้โห เพื่อนดูพอล้างมาดูสวยมาก ได้ได้แคลรี่บอยทรงสูงปีกระจกให้ด้วย อ่ะ มาดูภายในเพื่อน เนื่องด้วยมันเป็นตัวรองท็อปครับ มีอะไรบ้าง กระจกไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็เบาะคนนั่งครับ ปรับได้หกทิศทางไฟฟ้าครับ กุญแจได้มาครบเลยสองลูกครับสองดอกครับเพื่อนๆดู เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรครับ เพื่อนๆดูสภาพ หน้าจอสอหน้าจอเป็นหน้าจอนะเล่นให้ดูเพื่อนๆนะ เป็นทัชสกรีนนะทัชสกรีนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ และส่วนของเกียร์ครับออโต้ครับเพื่อนๆเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ นี่คือรองท็อปครับนี่คือกล้องแท้ๆจากโรงงานนะ มีในส่วนของกล้องมองหลังพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์วัดระยะแล้วก็ตัวกะระยะนะ นี่คือเจ้าตัวรองท็อปเพื่อนๆอ่ะเกียร์ออโต้หก speed อยู่แล้วนะครับ ภายในโอ้โหเพื่อนๆดูโคตรสวย เบาะหนังนี่คือตามรุ่นเลยนะครับรองท็อปจะได้แบบเบาะหนังแท้อย่างนี้ โรงงานดูจะเข็บสีออกเป็นสีม่วงๆหน่อย สวยมากเพื่อนๆไม่มีขาดไม่มีแตกเพื่อนๆดู โอ้โห นี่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 น็อตเดิมๆโคตรเดิมอ่ะ ดู เอาละครับ มี เอฟ ซี ถามหาหลายท่านแล้วนะครับ อยากได้เลขไมล์น้อย หนึ่งในนั้นคือคันนี้แหละครับ เข้ามาแบบนี้ ผมว่าใครไวใครได้แล้วครับ เพื่อนๆ ดู สเปคเขาเลยนะที่เป็นมีโป่งล้อนะครับ ดูสีแห้งๆครับ แล้วที่สำคัญคือเพื่อนๆจะได้แคลรี่บอยทรงสูงนะครับแล้วมีกระจกเปิดข้างสองข้างให้ด้วยระบายอากาศได้ และที่สำคัญเพื่อนกันชนเสริมท้ายมีเซ็นเซอร์หลังให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุด ยังสมบูรณ์มากๆนะครับเพื่อนๆกล้องมองหลังอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะมาดูภายในของ Carry Boy เพื่อนดู โช้คอัพทำงานได้แบบนิ่มมือมากนะครับนี่ตามนี้เลย เพื่อนๆดูภายในครับ Carry Boy นะ โคตรสวยอะครับนี่แค่ล้าง เอามารีวิวเฉยๆนะเพื่อนๆยังไม่ได้สปานะครับ เพื่อนๆดูสภาพ ใช้งานต่อได้เลย ถ้าราคาออกมาหกหกเก้าจริงผมบอกเลยไม่แพงครับ ไม่แพงครับ ผมบอกเลยซื้อได้เลยปียี่สิบสองเพื่อน ปียี่สิบสองเพื่อน นี่ย้ำเลย โอ้โหรถสวยจริงครับคันนี้ ผมรอ inspector เขาตรวจงานแล้วก็ให้ฝ่ายการตลาดเขาถ่ายรูปนะก็ต่อคิวเขาเลยเพื่อนผมว่าราคาน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับคาดการณ์ว่าเพราะราคา ปียี่สิบสองก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนดูเนี่ยดูแก้ม น็อตแก้มนะเอกสารยังมาไม่ถึงนะเพื่อนนะผมให้ดูอันนี้ ผมให้ดูเบลเลย ว่ามันรถปีแท้แท้ไหมปียี่สิบสองแท้ไหม นี่เพื่อน เห็นไหม สองศูนย์สองสองของจริงของแท้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับ นี่แหละคือรถคุณภาพอีกหนึ่งคันเพื่อนใครกำลังหาสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้งบอยู่ประมาณไม่เกินเจ็ดแสนนะ คันนี้เลยปียี่สิบสองตัวรองท็อปด้วยเพื่อนๆได้เลขไมล์เก้าหมื่นสี่พันกว่ากิโลเมตรผมว่าราคาน่าจะตามที่ผมแจ้งแหละโอเคใครอยากได้คันนี้ทักมาสวัสดีครับ